สวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้เนาะนี่ อยู่เหือนแม่ให้แกงนอเดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ทุกคนแม่เวิร์นให้แกงนอ
สวัสดีทุกคน
ป้าน้ำแกงนอโบะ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 
วันนี้ แกงนอนี่ใกล้จะสุกละเดี๋ยวจะพาทุกคนมากินแกงนอตอนสวยแกงนอแล้วสิตำบักหุ่งหรือว่าตำมะละกอ
มันคุ้งพอมา อ๋อหมอละกอนะคะทุกคน
แล้วก็มีข้าวสวยได้
ฮะข้าวสวย
หุงข้าว
ข้าวสวย เออ
<laughs> ข้าวเจ้า
ก็เดี๋ยวว่าเข้าเข้าอย่างข้าวสวยใช่ไหมข้าวเจ้ามันวะ
แม่ได้ยินว่าข้าวสวยเป็นข้าวเจ้าหรือว่าจะไหน
คนอยากรู้แม่เวิร์นคานพ่อก็เลยเอาโต๊ะออกมา
เดินตัวจะเสร็จตัว โอเค
โอเค มัดตัวนี้ไว้เลย
โอเคเนาะแกงนอแล้วแล้วแม่เวิร์นจะเป็นมัดเนาะ สุกละได้ที่ได้แซ่บเราก็เอาผักอัน
ผัก
ผัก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 เน่า
เน่าลง
หรือว่าผักสะอมผักสะอมบ่คนไทยผักสะอม
อู้แซ่บแซ่บแท้ กำหนึ่งเลย
โอ้มันฝนตกใส่ออกงามๆเลยอืม
ย่อ เห็นปะ โอ้มาเสียหลายเนาะ
แล้วก็ใส่มักบวบ
โอเคทุกคนก็สิประมาณนี้
โอ้ของสด
สดๆใหม่ๆ <laughs> โอเคทุกคนไปเจอกันตอนกินกันเลยเนาะเพราะว่าหา
ปิดออกอัน ปิดออกจากต้นเลยเลย
เนี่ยออกมาจากต้นใหม่ๆแล้วก็ล้างใส่ โอเคทุกคนเจอกันตอนกินกันเลย
เดี๋ยว
อ่าทุกคนแกงนอตำบักหุ่งอ๋อเขาเขาสวยเขาเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวสวย
<laughs> ไปทุกคนเริ่มกินกันเลยเด้อ
มาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้
แนน
อ
ไปทุกคนเริ่มกินกันเลยเนาะตอนนี้น้องดับมาแล้ว
เริ่มกินบ่ได้ น้องได้ยังบ่มาเริ่มกินนี้บ่ได้มาทุกคนใหญ่
พ่อนั่งทางนั้นกับไอดาเนาะ
โอเค น่าจะได้
เด้อกินแกงนอกกับตำบักหุ่ง
แมน
ผักกับเฮาก็แม่นกะหล่ำปี
อืม
เป็นแกงนอที่น้องดีมอัน ช่างแต่สุด
เอา
อันแกงนอที่ตัวที่น้องดีมปีนเอาอยู่ก่อน
แมนเกาะพายเลย
พอแล้วลูก
โอ้น้องได้อยากไปปีนเอาเว้ย ไม่สนที่สุดครับ
โอ้เป็นตะตกเด้อเนยเนาะ
ที่ข้างห้างเป็นนั่นเป็นอันนี้ยับค่ะต้องยับ
ครับ
หอดไปทางนี้กันดูว่าเป็นมันเหี้ยเหี้ยแท้ว่าเออ ให้พ่อมากินหน่อย
อืมครับ
ดีตักเลยว่าค่อยหาเลย
ดีนางปกติดีพอละ
พอละ
อืมได้
เอาได้มาแม่
เอาอย่าง
เอาได้มา
เอาซีนหรอ เอาซีอิ๊ว
ใส่คิว
เดี๋ยวเราเอาซีอิ๊วน้องเลยได้ลูกนั่งเลยลูกยืนนะอยู่นอกซีอิ๊วนะ
ครับทุกคน เริ่มกินข้าวสวยกัน อืม ต้องหุ้งนะ
เรือ
พักกัน
พ่อก็จะเอา
ของข้าวน้อยพอดไอ้ดิมนะ
ข้าวเหนียวใส่
แกงนอ แบบฮ้อนๆสดๆใหม่ๆทุกคนเนาะ
พ่อตั้งตั้งมานั่ง
นั่งพี่
ข้าวน้ำมือพิเศษ กินบอดี บ่
เพราะ ลกปาก
ให้หาแต่เห็นแล้วทุกคน หาแต่ทำบวง
ว้าขอโทษขอโทษ
บวงมาหล่น
ทางวันไหน
เอาไว้ก่อนเลยไหม
อืมพอแล้ว
กวนแล้วเอามาแล้ววะ
แล้ว
นี่ได้ไหม แกงนอ อัน
บ่
ยังฮ้อน
ใส่ไป
แม่
ฮ้อนเผ็ดมันหล่น
ไม่เป็นน้ำไหม
แห้งฮ้อนกินแห้งแซ่บนะทุกคน
นั่งที่กันมา
อืม
สบายดีเลย
ไปดีทุกคนข้าวสวยเด้อข้าวเที่ยง
นุ่งเสื้อพี่โอฝากมาให้อีก
โมงบ่ายพอดีเออเสื้อพี่พี่โอเนาะคุณโอ <laughs> เสื้อคุณโอ ซอกโซ่งบ่เห็นเห็นแต่เสื้อเอาไว้ดีโพด <laughs> เพิ่นว่าให้นุ่งไปป่าแต่โอ้บ่กล้านุ่งเลยเสื้องามปานนั้นนะ
อืม
นุ่งไป เอานุ่งไปนะ เรียกไปงาน ข้าวตำหุ่งแกงหน่อไม้วะนี่เอา
อันนี้เอากับ มันมันมันเลยตำมะม่วงอืมแซ่บแซ่บ
อ้าว
หุ่งเฮิมเนาะ หุ่งเฮิม
อร่อยมากเลยทุกคน
นี่
กินน้ำสวยที่หนึ่งโมงแล้ว
อืมแบบ
กินแล้วนึกกระดักแล้วไม่
มันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยามฮ้อนเราเริ่มมีแมงวันแล้ว แซ่บ
ไป
อืม
ไม่กินหรอวะ
กินแล้วเยอะกันแล้วตัวอย่างเดียวมาให้พ่อเลย ของจริงนี่นัดสะพอนแกงนองสะพอนผัดแกงอยู่เหือนสะพอน เลยแกงไทยแกงลาว
คุณบอกเขาไปกินมันอยู่เนาะ
เพื่อนเพิ่นบอกไปพุ่นเขาก็บอกเพื่อนมาพี่เลยเลยบ่ได้ไปหากันเลย
เพิ่นก็มีมีแขกมาช่วยเรียก พี่น้องเพิ่นก็มาจากเวียงจันทน์กัน
นี่ค่ะ
บ่ดังสติด
เอื้อยเพิ่นเด้อ
จะติดมาปะ
อืมนี่
เออ
สติดเอาตุเน็ตมาส่งพากันไปเรียนสวรรค์เขต
เออสมอง
อ๋อทุกได้ไปพุ่นวะ บ่บ่เห็นอ่ะ
มันสติอันแสดงบ่มา บ่มาอยู่เนาะ
อืม
เราเราดำนี่คือสิบ่บอกให้แกงนอกกินมันสติบอกแกงนอท้า
ตอนลูกไปหันสะพอนกันยังบ่มา
ผักกัน บ้านเฮาเอิ้นผักกะหล่ำเนาะบ้านเพิ่นเอิ้นผักหยังคือกันบ่
กัดปีบ่เนาะ
ผักปี
จัก
ทุกคนกะหล่ำสอดไส้มะฮุง อ้าว
กะหล่ำคือกันบ่
ว่ามันเอิ้นกัดปีบ่หรือว่ากะหล่ำปีฮะ
กับเพื่อนเพื่อนเบิ่งของเพื่อนมันบอก
ถามมึงดูจ้ะ
ดี
นี่ทุกคนผักกะหล่ำอ่าฟังไทยเพิ่นเอิ้นหยังลองบอกน้องดีไปเด้อ แม่น้องดีว่าฟังไทยเอิ้นว่ากาดผีแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เนาะ
เดา
อืม
อืมเป็นหน่อไม้สดๆแต่ทุกคนหาก็ได้กินเทื่อเดียวเนี่ยปีนี้
ของปีใช่ปะ
อ่า ของปีอันนั้น หน่อไม้ที่ว่าออกใหม่หั้นนะ
อืม
เท่าไหร่
ลูกเป็นคนขึ้นเอาเหอะขึ้นเนี่ยแล้วขึ้นแล้วไปแล้วอู้แต่เสียวขนาด
นะ แล้วก็จูดนะ
อืม
จูดละอัน มันสีสีไหม้แบบลำมันจะบ่ไหม้บ่บ่ตายแท้ประมาณนี้มันมันมาดอย่างนะมันนอกออก
ว่า
ออกตามคอตามอย่างอยู่สูงบัดนี้
อืม
ดิมขึ้น <laughs> ยังยาได้ดิมตกได้ก็พอปะนะ บอกว่าบ่ให้ขึ้นก็เพราะว่าขึ้นขึ้น
ไม่ตั้งเลยอ่ะ
เอ้ยมันก็ท่ายเหรอ
ไม้สับลาบอยู่
อืมใช่
ได้นอซ่องซุ่มเนาะได้แท้ๆเนาะ
แม่สองถุง ตอนนั้นก็มีจะเก็บเอาหน่อยนึงแถวตามมันมาละ
ว่าจะบ่ได้พอแกง
แม่มันน่าไปเอาอีกไหมลูกก็อยากขึ้นนะ
อันได้ไล่แท้ให้มีซุ่มอันที่ซ่องเอามาขึ้นเนาะ
แม่น
นอใหญ่พอ
เพราะว่าลูกลงไปแถวลุ่มแล้วแบบนอนใหญ่ตั้งหลายหลายแต่แบบอยู่ในแล้วก็เอาได้แด่
บอกเอาลูกไปนำมันด้านน้อยๆเขาได้อยู่
ดาวน้องเลย
อืม
เพราะว่าจะนอนสั่งไผมาปลูก มันได้จากเช้าสุด
ปลาเถอะ
สาธุ
กับนอน นอนเลี้ยงน้องเออนอนน้องบงน้องบง
นอกบงว่านน่ะเนาะ บงว่านเลี้ยงน้องเนาะออกตลอดได้คันหดน้ำเนาะ ไปเอาอยู่อันนั้นอีกเอาอยู่ให้เลิกอีก
แล้วบงจะสิบสอง ไม่ได้ไปชอบไก่
ไปบ่ ไปบ่
ว่าสปอมนี่ก็มีนะจะอยู่ใส่
คนเก็บก่อน
เพิ่นคือสิแพงเนาะ เพราะว่าบ่แพงว่ะ
โอ้ อ้วนคน
เอาเลี้ยงน้อง
วนเอา
ไปพูดดิม
เนาะ
เอาดิมไปพูด ไปบ้านอัน
อืม
ยูทูบเบอร์อัน <laughs> อยู่ห้วยหงอะนะซื้อพัด
ภรรยา
พัดห้วยหงอะนะพัดพัดซื้อพัดเดี๋ยววันนี้ยูทูบได้ดู
ไหนคะที่ไหน
เป็นจะพัทยา
เออเออมา
ยูทูบเฮ้ยเพิ่นแม่นมาตอนนั้นลูกว่าแม่มาให้ตู้เด้อแม่มาเอาแม่อย่างนั้นเด้
เออ
โอเคโอเค
ดูแลดูแล
อาตู่สรุป
หน่อย
น้องดีนี่บ่ได้
มา
อื้อหือนาดีไปแล้วถ่ายได้
เพิ่งให้เพิ่นสิแม่นอันอยู่ส่วนกาเบียไม้ไหนไม่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอืม นั่นตลอดเนาะ
งามแท้
กาแคนพืชแล้วก็ปักเสาอะไรนี่นะ
เนาะ งามก็ทำไมเนาะผักเออ
อืม
โอ้มันสุ่มซื่อๆซื่อๆของว่าสิไปว่าสิมา
อืม โอเคโอเค อันน้องที่กินอย่างแรกฉันลูก
ข้าวกับซีอิ๊ว
ไปเยี่ยวให้พ่อได้ ทุกเขานี่นะ
อืมแมงวัน
อืม
ดีไปอัดตุ้ยไหม
มันฮ้อนดิแมงวันมันฮ้อนมันออกฮ้อนแล้วมีแมงวันมันมาตอมน้ำอันตำหุ้งเอาเลยเด้กะปิ
แซ่บ
ปิปลาแดก เมื่อกี้นี่บ่ได้มีเด้
พูดแหละ
มาตามมาน้ำปลาร้า
ทุกคนแบบกินข้าวแบบยากยาก
ฟ้อนไปนำ
ป้อนไปนำ กินไปป้อนไปว่ะ
มีน้ำก็มี
รีบลงบ๊อบบี้หรือเปล่า
คนน้ำร้อนจะสิต้องกินน้ำเย็น
อืม
มันไหลดีมัน
อืม
ถ้าลมมีทางกระบอกอะไรเงี้ยตีออกไป
แต่เชื่อบุหมี่ก็
อาจจะมีมือนะแม่
สงสัยน้ำร้อนแล้วแมงวันมาทุกคน
ฤดูฮ้อนมีแมงวันล่า
อยากให้เราดูหนาว ย้าย ฤดูร้อนให้ทุกคน คอยไป เราคุยแล้วก็ทะเลาะ
อ้าว
ทุกคน เห็นเพื่อนลงเฟซนะเบื้องใต้คือมีน้ำแล้วทุกคนตอนนั้นน้องดีมน้องดาไปคือบ่มีน้ำเนาะ
ตาดนั้นพอดีมันสตีว่างาม
ก็เดี๋ยว
อยู่บ้านเรานะตัดสาย
เฮ้ย
คือตัดสายอะ
อืม
แล้วว่าสะอาดสุดเลยน้ำนะ ว่าอันบุยบ้านคนละเด็กต่อไปค่ะ
อืม
โบใสเย็นฮักฮักเป็นทางมันฮักสั่นว่าสันทางขึ้นไปสั่นมันฮักสั่นฮักสั้นนะโค้งสั้นมันฮักสั่นอย่างนะ รถผู้ใดดีรถใหญ่นี่ไปได้ฮอดหรอวะ คนไปลินดีสลามาตะเวียง
ไปบ่แม่มื้อหน้าได้ขึ้นไป
ไปบริโภค
ว่าก็อยากไป
เนาะ
ยามฮ้อนคัก
เจ็ดสันว่ะจ้ะนะ
ป้า
หกเจ็ดเจ็ดสันนี่ว่าหรอวะมึง
มันคงจะทางไป ไม่ไปใกล้ๆ ทุกคน
พอมอกันว่า
จะไม่ออกบอลเลย
พวกจะสั้นนะแม่
อืม
พวกอันหลายสั้นแต่
งามไหมงามไหม
อยากไป บ้านอันเธอดูแม่
น้ำมันบ่แห้งจากเทื่อหรอวะนะ ตาตลอด แต่มันนั่นมีป้าเนาะภูเขาควายยังหักษาน้ำได้
จะไปเลย
แม่กลับไป
ปีนั้นลุงปีนั้นลุงแก้วลุงห้ามเด้ส่วนไป
ไปมีมีรถดีก่อนสิพาไป รถบ่ดีสิพาไปแล้วก็เอารถจักรไป
เดินจับแบบแล้ว
แล้วมันรู้จักบอล
แม่ขับคันหนึ่งลูกไอ้พ่อขับคันหนึ่ง
ปั่นที่พาไปหมดไปพวกผู้ไปเรียกกันเลยเนาะ
อืม
อากาศดี
ทั้งเพชรทั้งว่าทั้งเพชรทุกคนเลย รสแซ่บ
มันเด็กมันอันเดือดอยู่
ๆอาจารย์ต้นไม้แม่ใต้อันกล้า
เพราะว่าทั้งฮ้อนทั้งเพชร
นะ
ทั้งฮ้อนทั้งเพชรทั้งแซ่บ
อาจารย์ตัวทางล่างไม้แม่ใส่กล้าพวกอาจารย์
แม่มันแรกเดือน
อาจารย์ดินมาที่หนึ่งเดือนหก
ที่กินได้ปะ
เวอร์ไปบ่อที่หนึ่งเดือนหกวันดู
เดี๋ยวหาเอาส่ง
ไม่ได้ไปหอดคุณ
โน่นมันขึ้นหูไปหาดไทยนี่
ไม่เหรอ
ใกล้แม่
อาจารย์ไปได้แต่ทางเดียวเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ กินได้ไหม ไปได้ทางเดียวเราจะมาทางทางลัดทางอื่นไป นะน้ำเย็นทำไมละบอกว่าน้ำเย็นน้ำเย็นไม่กินกินน้ำเย็น นั่งลงไปดีๆพูดดี
เดี๋ยวก่อนหน้า
วันดึกบอกได้แหละทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์เอาเข้าไป
แล้วหลายอาทิตย์บ่ลูก เป็นนาที
จริง
นี่พอแล้ว
ๆอืม ตัดเลย ตัดดีกว่า
ตอนนั้นกลุ่มตอนแรก
ไม่แจ้งไม่ทัน อืม มันจะเป็นผักเป็นโนคืนเลยเนาะ
ป้าน้ำหาสมุด กำลัง
รักไม่เหรอ
เลย กินเน่าแซ่บปากไปเน่ากูปากไปหมดไม่ได้ไปเน่า
บ่สิเบิดเพื่อให้ตื้อ
อร่อย
น้ำมันใช่ไหม
แล้วเราเอามามีรับทาน
นอนนี่มันนอนน้อยๆเลยทุกคน
เอาไข่หน่อยหมู แน่งมันบ่เป็นนอนแน่ง
อย่างน้อยๆบ่ทอไม่ทู่ซ้
บ่ทอทู่ซะแล้ว บอกเอาบางคนนี้พอดีที่ค้านเขาบ่เอาซะ
ดูเด้ลงไปก็กระดับก่อนเลยละกันง่าย จะนอนน้อยแม่เบิร์ดมานั่งพวก
ปอกมดแรง ไปปอกนั่งปอกนี่ดนก็ตันห้าซะ
น้องดีน้องดะ
อืม
ำกว่าจะซอกนอได้กว่าจะ อันมามาซอก มื้อนี้ต้องกินให้หมด
เอาดิมัน ให้ไปลูกไปไหมดีๆลูกของหูแม่
อร่อยมากเลยทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็กินแบบ <laughs> เกี๊ยวกันเนาะนี่เดี๋ยวในเดียว อันตามมาคุ้งนี้ทุกคน เหลือน้อยเดียวเนาะน้อยเดียวเดียวละน้อย
งัดลง
โอเคทุกคนวันนี้น้องดีมกับน้องดาพอแล้วแม่เวิร์นกับน้องดีก็สิขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายทุกคนดาวขอกินอีกที
แซ่บเด้อ
ได้
ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาจนต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊ง
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
น้องดีลีละ
แซ่บๆนะ
อร่อยมากทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ดี
ว่าเกือบเบิด
หมดเลยเนาะอะไรก็หมด
หมดเลยจะได้กินที่กับหมดเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แกงหน่อไม้กันนะทุกคนง่ายๆ